ชีวิตวนเวียนวนเวียนอยู่แต่กับผึ้งบ้านนี้แหละค่ะทุกคนจ๋า นี่คือความสามารถเฉพาะตัวห้ามลอกเลียนแบบนะคะทุกคน เห็นไหมคะ เป็นความสามารถเฉพาะตัวของเขานะคะทุกคนจ๋า นุ้ยก็ได้มายืนถ่ายทำอยู่ใกล้ๆเขาก็ ชินจนเหมือนประมาณว่านี่คือ ฝูง แมงหวี่ ประมาณนั้นเลยค่ะทุกคนจ๋า คือไม่ได้คิดว่าเป็นผึ้งแล้วค่ะทุกวันนี้เหมือนเป็นฝูงแมงหวี่ค่ะ เพราะว่า เข้าใกล้จนตอมหัวจนตอมตัวตอมตามแขน แต่เขาไม่ทำร้ายเราค่ะทุกคนจ๋า โชคดีไปค่ะเห็นไหมคะ ถ้าเขาอยู่ในรังดีๆก็ไม่เท่าไหร่นะคะทุกคนแต่ว่าเขา มาแล้วเขาจะแบบแตกตัวหรือไม่ก็ร่วง เดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายสำหรับน้องหมาเราด้วยค่ะทุกคนจ๋าเพราะว่าเขา ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบเดี๋ยวเขามาแบบเหมือนประมาณว่า เดี๋ยวเขามา พอเขาแบบนี้เดี๋ยวเขาก็จะมาตายอีกค่ะทุกคนจ๋าก็ต้อง พยายามที่จะให้เจ้าของเขามาเอาผึ้งของเขากลับคืนไปค่ะทุกคน ดูสิคะทุกคน นุ้ยก็ได้เข้าใกล้มันเหมือนกับว่าเป็นแมงหวี่เลยค่ะทุกคนไม่ใช่ผึ้ง